ระวังกูรูปลอม ผู้เชี่ยวชาญไทยกล่าวถึงด็อกเตอร์รายหนึ่งครับที่ไม่เคยลงทุนสำเร็จ แต่ว่าหาเงินกับการเปิดคอร์สสอนนะครับ ในตลาดคริปโตตอนนี้ครับกำลังเป็นประเด็นคุกรุ่นอย่างต่อเนื่องครับให้นักลงทุนที่มีเรื่องดราม่านะฮะให้ได้ติดตามตลอดเลยนะครับล่าสุดก็มีเพจชื่อดังอย่าง เจ อาร์ ที Investment ครับซึ่งมีผู้ติดตามร่วมหลัก สองหมื่น คนได้ตั้งคำถามถึงบุคคลปริศนาคนหนึ่งครับที่ดูเหมือนจะเป็นที่รู้จักไม่น้อยนะครับก็ดูเหมือนว่าประเด็นนี้จะชวนให้ฉุกคิด ไม่น้อยนะครับว่าทางเพจนี้เนี่ยพูดถึงบุคคลท่านใด นักลงทุนอาจจะต้องตีความกันเองครับว่าทางเพจนั้นพูดถึงบุคคลท่านใดแล้วก็ไม่แน่ว่าเขาผู้นี้อาจจะเป็นที่รู้จักในตลาดคริปโตด้วยก็เป็นได้ แล้วก็เชื่อว่าหากข่าวนี้เป็นกระแส เราอาจได้เห็นการออกมาเคลื่อนไหวของบุคคลที่ถูกกล่าวถึงในโพสต์ข้างต้นก็เป็นได้ครับ ก็โพสต์ก็บอกเอาไว้นะฮะว่าตลกอย่างนึงนะด็อกเตอร์ที่ชีวิตนี้ไม่ได้เป็นนักลงทุนอสังหาไม่ได้มีเงินจากการลงทุนแต่มีเงินมาจากการสอนเปิดคอร์ส seminar ต่างๆแล้วก็แต่กล้านะกล้ามาสอนคนอื่นเรื่องการลงทุนอสังหาแล้วก็ลามไปพูดถึงการลงทุนใน asset class อื่นๆ ทั้งที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้ประสบความสำเร็จเลย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากนะครับทำไมผมต้องเอาพูดใน BitcoinCrazy เพราะว่าตอนนี้เราเห็นกูรูมากมายครับ หลายคนครับที่อยู่ดีๆก็กระโดดเข้ามาพูดถึง Digital Asset หรือพูดถึง Cryptocurrency หรืออย่าง Bitcoin ดร.บางท่านนะครับให้ความเห็นที่น่ากลัวมากเกี่ยวกับ Bitcoin โจมตีแบบสุดลิ่มทิ่มประตู และให้ข้อมูลแบบเอาจริงๆนะฮะ มันไม่ถูกต้องนะครับมันมีข้อมูลบางอย่างที่ถูกบิดเบือนไปเยอะมาก แล้วเชื่อไหมครับว่ามีหลายคนที่ก็หลงเชื่อ นั่นคือสิ่งที่น่ากลัวครับ คราวนี้คำถามกลับมาครับว่าแล้วผมล่ะครับผมมีประสบการณ์อะไรทำไมจึงมาทำรายการที่พูดถึงข่าวของ cryptocurrency แม้ผมจะไม่ได้มีการแนะนำอะไรโดยตรงหรือว่าเจาะจงนะเป็นการพูดวิเคราะห์จากข่าวก็ตามผมมีประสบการณ์ไหม จะบอกครับว่าผมมีประสบการณ์ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ แล้วก็ค่อนข้างจริงจัง ลึกซึ้งรวมถึงเจ๊งอย่างลึกซึ้งด้วย เจ๊งมากมายเจ๊งมหาศาลเจ๊งจนชินชา นะครับ ก็เลยเข้าใจในเรื่องของ cryptocurrency พอสมควรเลยครับแล้วก็รู้ว่าอะไรที่ต้องระวังครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงในมุมของประสบการณ์ผมว่าผมมีค่อนข้างเยอะพอสมควร แต่กับกูรูหลายๆท่านที่เปิดคอร์สสอนหรือบางคนเนี่ยก็ทำแฟนเพจครับแล้วก็พูดถึงวิจารณ์ถึง cryptocurrency โดยเฉพาะเรื่องของ Bitcoin โจมตีอย่างหนักอันนี้น่าคิดมากครับว่าถ้าคนแบบนี้พูดแล้วมีคนเชื่อมันจะส่งผลเสียอย่างไรครับกับคนเหล่านั้นแล้วครับทำให้หลายๆคนเนี่ยพลาดโอกาสได้นะฮะเพียงเพราะเชื่อคำพูดที่เป็นข้อมูลเท็จแบบนี้ อันนี้น่าน่าสนใจมากแล้วก็ต้องระมัดระวังกันด้วยอยากเตือนหลายๆคนนะครับใครที่ ไม่เคยเรียนรู้เกี่ยวกับ cryptocurrency ไม่รู้จัก Bitcoin ไม่รู้จักอะไรเลยที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ digital currency ผมอยากให้คุณศึกษาเยอะครับ เปิดใจศึกษาจากหลายแหล่งนะครับ แล้วก็พยายามทดลองด้วยตนเองครับ ทดสอบด้วยตัวเอง มันไม่ได้แพงจนเกินไป ไม่ได้ใช้เงินเยอะแยะมากมายครับ คุณใช้เงินหลักหลักร้อยก็ได้ หลักพันบาทก็ได้ครับ ในการที่จะเรียนรู้ซื้อความรู้ให้กับตัวเองนะครับ อย่าหลงเชื่อเพียงเพราะว่าคนนั้นเป็นคนดัง อย่าหลงเชื่อเพียงว่าเขาเป็นนักวิชาการหรือเป็นด็อกเตอร์อะไรก็ตาม เพราะด็อกเตอร์ไม่ได้เก่งทุกเรื่องนะครับ เขาเก่งแค่บางเรื่อง เก่งเรื่องที่เขาจบด็อกเตอร์มา มันแค่นั้นแหละ แล้วบางคนก็จบมาเพราะ อย่างที่รู้นะฮะ บางทีทำวิจัยในประเทศไทยมันก็ไม่ได้เข้มงวดอะไรขนาดนั้น เนาะ มันก็มีข้อครหากันเยอะมากมายครับว่าเป็นแบบนะลอกๆกันมาก็มี ดังนั้นเราก็ต้องฟังหูไว้หูครับ แล้วก็พิจารณาให้ดีก่อนตัดสินใจเชื่ออะไรก็ตามนะครับ ฝากไว้ก็แล้วกัน วันนี้ถือว่าเป็นเป็นการพูดถึงเรื่องราวของ cryptocurrency โดยการเตือนใจก็แล้วกันนะครับ ไม่ได้มาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับ Bitcoin อะไร แต่เรื่องนี้สำคัญกว่านะครับ เพราะว่าการเชื่อถือแหล่งข่าวที่บิดเบือน มันทำให้คุณเสียโอกาสและพลาดโอกาสได้อย่างมหาศาลเลยนะครับผม ยังไงฝากติดตามข่าวคราวเกี่ยวกับ Bitcoin นะฮะ แล้วก็ cryptocurrency สำคัญสำคัญที่นี่ได้ครับที่ BitcoinCrazy ครับ ว่ากันสุดเรื่องของ Bitcoin เจอกันทุกวัน แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทย ที่นี่ครับ THAITOWN Channel คอนเทนต์ดีๆเพื่อคนไทยทั่วโลก เพราะทุกที่มีคนไทยครับผม support กันได้ง่ายๆครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อคลิปให้เพื่อนๆ เติมกำลังใจให้กันผ่านทาง True Money Wallet นะครับ หรือถ้าเห็นปุ่มจอยใต้คลิปกดปุ่มจอยก็ได้เป็น member รายเดือน ไม่เห็นไม่เป็นไรก็ True Money เหมือนเดิมนะครับผม ส่วนใครอยากเทรด cryptocurrency อยากเรียนรู้เรื่องเรื่องการเทรด อยากรู้ว่า Bitcoin ซื้ออย่างไร เหรียญอื่นซื้ออย่างไร แนะนำใช้ Bybit ครับ Bybit คือ หนึ่งในห้าผู้ให้บริการที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะห้าอันดับของโลกเลยนะครับ หนึ่งในห้าอันดับของโลกนะครับ ถ้าคุณอยากได้ reward อยากได้สิทธิพิเศษ อยากได้ส่วนลดต่างๆ คุณต้องสมัครภายใต้ คลิปนี้นะเลื่อนลงไปนะดูจบแล้วเลื่อนลงไปจะมีลิงก์ให้สมัครครับ Bybit นะครับ กดสมัครได้เลยครับ แล้วคุณจะได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ วันนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ เสพความรู้อย่างมีสตินะครับ สวัสดีครับ